เวลาเราสวดมนต์ บางทีเราก็เมื่อยบางทีก็ไม่อยากจะใช้เสียง ถ้าจิตเราสงบเราก็ สามารถจะนั่งสมาธิได้เลย วิธีการนั่งสมาธิก็เท้าขวาทับซ้ายเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหลับตา หลับตาแล้วก็เริ่มจากการดูลมหายใจเข้าหายใจออก ตามดูลมที่เราหายใจนั่นแหละ แล้วก็มาดูกายหลับตามองเห็นรูปกาย เมื่อ ดูแล้วก็มาดูเวทนาดูความรู้สึกเราว่ารู้สึกร้อนหนาว หิวกระหายอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่ต้องสนใจความรู้สึกอันนั้นแหละ ก็มาดูจิตของเรานั่งดูจิตของเราว่าจิตเราปรุงแต่งเรื่องอะไรจิตเราคิดเรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรก็วางลงเรื่องนั้น วางทีละอย่างละอย่าง เมื่อวางไปเรื่อยๆจนหมด มันก็ไม่มีเหลืออะไรที่จิตเราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่น ทุกข์ก็วางสุขก็วาง เฉยๆก็วาง แล้วก็ดูธรรมะที่เกิดผุดขึ้น เราก็จะได้ รู้แนวทางตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน หรือมันยังฟุ้งอยู่ก็นึกถึงมรณานุสติ ว่าสักวันใดสักวันหนึ่งเราจะต้องจากลาโลกนี้ไปแน่นอน ร่างกายสังขารนี้ก็จะต้องถูกเผา คนก็หามเราไปเผาเหลือแต่กระดูกชีวิตเราก็จบแค่นั้น คนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้มีบุญมากบุญน้อยก็ต้อง แก่เจ็บตายอย่างนี้ ให้เรานึกแล้วก็มองให้เห็นให้ชัดเจน ว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นแก่เราแน่นอนเกิดขึ้นกับคนทุกคนบนโลก ไม่ว่าชาติไหนศาสนาไหน ถ้าเราไปยึดมั่นว่ากายของเราสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา เราก็จะมีความทุกข์ไม่มีความสุขเลย เพราะมีความเป็นห่วง สิ่งนั้นก็เป็นเหตุให้เรามีความข้อง ในเรื่องรูปเราก็มีในเรื่องลูกหลานก็มีสังขารก็มีทรัพย์สมบัติลาภยศก็มี เพราะเป็นหน้าที่ของกิเลสเหล่านั้น หรือเป็นเหตุที่จะต้องให้เกิดทำให้เราจะต้องไปติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์เสียเปล่า เราก็มีความรับรู้เป็นเจ้าของได้ตอนที่เราทำหน้าที่ แต่เราจะไปยึดถืออยู่ตลอด ช่วงเช้าช่วงเย็นเราก็สวดมนต์รู้จักปล่อยวางจิตเราก็จะเป็นสุข